เปิดอันดับดัชนีคุณภาพชีวิตดิจิทัลประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลกนะครับ Surfshark องค์กรด้านความมั่นคงทางไซเบอร์นะครับ ได้เปิดเผยรายงานการจัดอันดับดัชนีชี้วัดคุณภาพชีวิตดิจิทัลประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด มี หนึ่งร้อยสิบ ประเทศทั่วโลกด้วยกันนะครับ เขาวัด ห้า เรื่องครับ หนึ่ง ความสามารถในการจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตครับ สอง คุณภาพอินเทอร์เน็ต สาม เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์ สี่ ความมั่นคงด้านอิเล็กทรอนิกส์ และ ห้า ครับ การใช้อิเล็กทรอนิกส์ในหน่วยงานภาครัฐ สิบ อันดับ top ของโลกนะครับ อันดับที่ หนึ่ง ที่มีคุณภาพชีวิตดิจิทัลดีที่สุดคือเดนมาร์กครับ ครองแชมป์ สอง ปีติดต่อกัน อันดับที่ สอง เกาหลีใต้ สาม ฟินแลนด์ สี่ อิสราเอล ห้า สหรัฐอเมริกา หก สิงคโปร์ เจ็ด ฝรั่งเศส แปด สวิตเซอร์แลนด์ เก้า เยอรมนี สิบ สหราชอาณาจักร ประเทศไทยอยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลก และ สิบเอ็ด ของเอเชียครับ